ปรากฏปารีณาไกรคุปต์วันนี้เขาให้สัมภาษณ์กับออฟถูกไหมฮะ
ครับ
ถูกค่ะ
ใน The Standard Now กับเรื่องของการต่อสู้ของสองพรรคการเมืองใหญ่
The Standard Now
อืม
คุณปารีณาคิดว่าพรรคสีเหลืองผลักดันพรรคสีแดงเนี่ยขึ้นมาสู้เพราะอะไรฮะเพราะประชาชนเนี่ยไม่นิยมพรรคสีเหลืองแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือความคิดของปารีณาไกรคุปต์นะ
ที่เขาให้สัมภาษณ์ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพรรคสีแดงอ่ะเพิ่งจะเข้าสู่อำนาจก็ทำอะไรที่มันเกินตัวเยอะจนประชาชนไม่พอใจเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นการต่อสู้ของสองพรรคการเมืองใหญ่ภูมิใจไทยก็มาแรงเหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆเป็นการเอาสีแดงไปสู้กับสี
อืม
ส้ม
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 เพราะมันไม่มีใครสู้พรรคสีส้มได้แล้วยกเว้นสีแดงเชื่อว่ารอบหน้า
ค่ะ
คุณปารีณาก็เชื่อเลยนะฮะ
อืม
แต่คนก็เชื่อคุณเมื่อวานเราถามคำถามนี้คุณพิธาเขาบอกสีส้มน่าจะแลนสไลด์
อืม
ยิ่งกว่าแลนสไลด์ซะอีก
ค่ะ
อย่าลืมว่าพรรคสีส้มเขาไม่เคยซื้อเสียงนะฮะ
อา
คนอื่นซื้อคุณปารีณาเขาบอกงั้นพรรคสีส้มเขาไม่เคยซื้อเสียงคนอื่นน่ะซื้อเสียงยังเข้ากันมาขนาดนี้ แล้ววันนี้ประชาชนเริ่มคิดได้แล้วว่านโยบายต่างๆก็ช่วยพรรคเพื่อไทยได้บ้างแต่วิกฤตศรัทธาเนี่ย วิกฤตศรัทธาประชาชนตอนนี้
แก้ยาก ครับ
มันแก้ยากต่อให้แจกเงิน10,000
อืม
บาทพลเอกประยุทธ์ก็แจกแหลกเลย
ค่ะ อืม
นะฮะกาวไม่ถูกจุด
กระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้าง
ก็ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้างไม่ได้บ้าง
ได้บ้างไม่ได้บ้าง อืม
แต่ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้เลย
ใช่นะคะคุณปารีณายังบอกต่อว่าหลักๆประชาชนเนี่ยหวังให้คนที่เข้ามาเนี่ยนะต้องทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ใช่มาเพื่อหาผลประโยชน์มาคอร์รัปชันนะสมัยหน้ายังต้องเป็นพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งต่อแต่มันจะต้องเปลี่ยนนะฮะที่คู่ชกจากอย่างที่บอกว่าชกกับลุงมาเป็นชกกับคุณทักษิณแล้วก็จะดูว่าใครที่ดีกว่ากันค่ะ
อืม ครับผม
เอางี้ไปฟังเสียงคุณปารีณาไกรคุปต์เขาบอกว่าอีกหน่อยจะเป็นยังไงฮะ
สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
สมัยหน้ายังไง พรรคก้าวไกลก็จะเป็นพรรคอันดับหนึ่งต่อพรรคสีเหลืองเนี่ย
อืม
ผลักดันพรรคสีแดงขึ้นมาสู้แทนเพราะว่าประชาชนไม่นิยม
อืมอืม ไม่นิยมสีเหลืองแล้วอ่า
พรรคสีเหลืองแล้วใช่เพราะ พรรคสีแดงก็เป็นพรรคอันดับสองแต่ขณะเดียวกันพรรคสีแดงเนี่ยแพ้เต็มตัวเลย
ครับ อืม
เนื่องจากพอเข้าสู่อำนาจแล้วเพิ่งจะเข้าสู่อำนาจเนี่ยก็ทำอะไรที่มันเกินตัวเยอะ
อืม
จนพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่พอใจ
ครับ
แล้วก็จากพฤติการต่างๆพี่น้องประชาชนก็ไม่พอใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการต่อสู้ระหว่างสองพรรคการเมืองใหญ่แล้ว
อืม ครับ
นะนอกนั้นก็จะเป็น
อืม
พรรคตัวประกอบ เป็นพรรคเล็กพรรคน้อย
เหรอฮะ
นะคะแต่ก็ภูมิใจไทยก็มาแรงเหมือนกันมาได้เยอะเหมือนกัน
เออ
นะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นการเอาสีแดงไปสู้กับสีส้มเพราะมันไม่มีใครสู้
เออ แต่
พรรคสีส้มได้แล้วยกเว้นสีแดง
รอบหน้าบางคนก็บอกสีส้มจะแลนด์สไลด์คุณเอ๋เชื่อไหมฮะ
เชื่อ อย่าลืมนะเขาไม่ซื้อเสียงเลยอ่ะ
อันนี้ confirm
ใช่เขาไม่ซื้อเลย
อืม อืม
คนอื่นซื้อกัน ยังเข้ากันมาได้ขนาดนี้
อ่าอ่า
นะคะแล้ววันนี้ประชาชนเริ่มคิดได้และนโยบายต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็ช่วยพรรคเพื่อไทยได้บ้างแต่วิกฤตศรัทธาเนี่ยแก้ยาก
ครับ อืมอืมอืม
ต่อให้แจกไป10,000พลเอกประยุทธ์ก็แจก
อืมอืม
แหลกเลยไม่รู้งบประมาณไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกาไม่ถูกจุด
อ่า อ่า
นะคะแต่ก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้าง
ครับ
นะแต่ไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เลยนะมันไม่ใช่ง่ายเพราะว่า
อืม ครับครับ
ประชาชนก็รู้
อืม
ว่าแจกทำไมแต่ว่ามันหลักๆเนี่ยประชาชนที่หวัง
อืม อืม
คนที่จะเข้ามากอบกู้ประเทศชาติเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่ทำเพื่อผลประโยชน์
ครับ อืม
นะคะหรือเข้ามาโกงกินคอร์รัปชันหรือเข้ามาในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ใช่เพื่อประชาชนแต่เพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น คิดว่าสมัยหน้ายังไง พรรคก้าวไกลก็จะเป็นพรรคอันดับหนึ่งต่อ
อืม
นะแต่มันจะเปลี่ยนหน้าชกแล้วเดิมนี่ชกกับ
อืม
พลังประชารัฐ
ชกกับลุง
ลุง
อ่ารอบหน้านี่
ต่างๆทีนี้ก็มา รุ่นนี้มาชกกับทักษิณละ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า
เออ
ใครหมัดดีกับกัน
ส้มกับแดงในรอบหน้า
ค่ะ ส้มมาดีกว่า
ตามกันใน The Standard นะครับแน่นอนว่า
อ่าครับผม
เมื่อ
ขอบคุณออฟแล้วกันขอบคุณออฟนะ
คุณออฟเนาะ
The Standard Now นะครับให้คลิปนี้มาครับผม
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้โอ้โหเขาบอกประวัติศาสตร์ตื่นแฉ
ถล่มทลาย
ครับ
คนไม่ได้เรตติ้งแล้วนะพิธีกรมึงจะเยอะไปไหนก่อน
6 คน
6 คนเยอะไป
เขาถามไม่แล้วทุกคนก็มารวมตัวกันเองนะ
อยากมาอยากไปจากคุณพิธา
อีด้าจริงๆฉันก็แบบว่าทุกคนอยากมาสัมภาษณ์คุณพิธาแบบหมดเลยอีกอย่างเมื่อวานเป็นวันที่แบบว่าใกล้วันนี้วันเกิดคุณพิธา
ครับ
ใช่
Happy Birthday นะ ฮะ
Happy Birthday
ครับ
ที่จริง Happy Birthday ไปแต่เมื่อวานแล้ว
นะคะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.